ยูโร 2024 คืนนี้ โครเอเชียพบอิตาลี วันนี้ผมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ทีมชาติโครเอเชียออกสตาร์ทศึกยูโรด้วยการพ่ายให้กับสเปนแบบราบคาบ 0-3 ก่อนที่จะทำได้แค่เจ๊ากับอัลเบเนีย 2-2 เมื่อคืนวันพุธที่แล้ว ทำให้มีเพียงแค่1แต้มรั้งบ๊วยของกลุ่ม B สลัตโก ดาลิชจะมีขุมกำลังแบบเต็มอัตราศึก เมื่อแข้งตัวหลักทุกรายต่างฟิตสมบูรณ์ พร้อมลงทำศึกนัดสำคัญทั้งหมด ทั้งยอสโก กวาดิโอ อีวาน เปเรซิช ลูก้า โมดริช และมาเตโอ โควาซิช ส่วนทางด้านของทัพอัสซูรี่ทีมชาติอิตาลีประเดิมศึกยูโรด้วยการเฉือนชนะอัลเบเนีย 2-1 แต่หลังจากนั้นก็ปาชัยให้กับสเปน 0-1 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่แล้วทำให้มี 3 แต้มรั้งรองจ่าฝูงของกลุ่ม B ลูเซียโน สปาเลติ จะต้องรอเช็คสภาพความฟิตของเฟเดริโก ดิมาโกเพียงรายเดียวเท่านั้น ขณะที่แกนหลักรายอื่นๆยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามกันอย่างพร้อมเพรียง ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุด โครเอเชียชนะ 2 ครั้งและเสมอกัน 3 ครั้ง โครเอเชียทำผลงานได้ค่อนข้างน่าผิดหวังใน 2 นัดแรก เมื่อเก็บได้แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้นทำให้เกมนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องคว้า 3 แต้มให้ได้เท่านั้น เพื่อพลิกสถานการณ์การเข้าสู่รอบต่อไป ส่วนทางด้านของอิตาลีแม้ว่าจะรั้งรองจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ แต่พวกเขาก็จะแพ้ไม่ได้เช่นกัน ทัพอัสซูรี่ขอเพียงแค่แต้มเดียวก็น่าจะเพียงพอสำหรับการไปต่อ แต่ทีมตามหมากรุกคงไม่ยอมง่ายๆแน่นอนทำให้เกมนี้ทั้งสองทีมน่าจะขยับขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นและสนุกดุเดือด ซึ่งทำให้ผลสกอร์มีโอกาสออกได้ทั้ง 3 หน้าทว่าดูแล้วผลเสมอน่าจะเป็นความเป็นไปได้ที่มากที่สุด พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ